จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการโค้ชวันที่สองนะคะกับโค้ชแหม่มค่ะ ซึ่งเราก็มีผู้บริหารนะคะทั้ง ยี่สิบห้า ท่านมาอบรมกับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารท่านหนึ่งในสภากาชาดไทยกันดีกว่าค่ะว่า หลังจากที่จบหลักสูตรโค้ชทั้ง สอง วันแบบเต็มรูปแบบกันแล้วนะคะ ท่านจะนำทักษะการโค้ชนี้นะคะ ไปใช้กับลูกทีมของท่าน หรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอย่างไรกันบ้าง ไปฟังกันดีกว่าค่ะ
ก็สำหรับของตัวพี่เองนะคะ คือพี่ก็จะเอาในเรื่องของการที่ coaching skill นะคะ ก็คือจะเอามาใช้ในเรื่องของการดูแลน้องๆในทีมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ mindset เนาะ กรอบความคิด คือเราก็คงต้องมองว่าทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ ทุกคนเนี่ยอยากเติบโตนะคะ แล้วก็ ทุกคนมีของ ทุกคนมีความสามารถนะคะ เราจะดึงความสามารถของเขาออกมาได้ยังไง อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเรานะคะ ในการที่จะทำหน้าที่เป็น coaching ค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปคือเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ก็คือว่าเราต้องให้เขาเนี่ยไว้วางใจเรา เราจะต้องทำยังไงให้เขารู้สึกว่า เราเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาขอคำแนะนำจากเรา หรือว่าอยากจะมาเปิดใจคุยกับเรา ตามข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงของเขาเองนะคะค่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการฟัง คือเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี คือเรา คือเราจะต้องไม่ตัดสินเขาอะ คือเราต้องฟังเขา หยุดฟังเขาด้วย ด้วย ด้วยใจของเรา คือไม่ได้ไปตัดสินเขาว่า เออ เขาพูดอย่างนี้ แล้วมันคือสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดอะค่ะ นะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของการถาม เราจะตั้งคำถามกับเขายังไง เพื่อให้เขาเนี่ย สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลกับเราได้นะคะ ก็ต้องเป็นคำถามที่แบบเป็นเชิงสร้างสรรค์เนาะ ไม่ได้ไปถามเรื่องที่อดีตที่ผิดพลาดมาแล้ว คือต้องถามเรื่องที่อนาคตนะคะ เรื่องของอนาคตข้างหน้าว่าอ่ะคุณมองอย่างไร มันอาจจะต้องเป็นคำถามเชิงปลายเปิด อันนี้ก็คือแบบ ก็ควรจะต้องเป็น คำถามที่ที่มันสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการ feedback เราจะต้อง feedback ให้ให้น้องๆเห็นใน ในมุมมองของการทำงานของเขาเอง หรือว่า ปัญหาที่เขาอยากจะมาถามเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ coaching skill นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องดูคนให้ออก บอกคนให้ได้ อันนี้คือเราต้องเอาตัวงานเป็นตัวตั้ง ที่ผ่านมาเราอาจจะมองไม่ได้ละเอียดมากพอค่ะ อาจจะมองเป็นภาพรวมว่าถ้าน้องทำงานแบบนี้ เราก็จะมองว่าน้องเป็นคนเก่งหรือไม่เก่งในเรื่องงานนี้ แต่ถ้าสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ย อาจารย์จะสอนในเรื่องของการมองงานต้องมองทีละงาน เขาอาจจะเก่งงานนี้ แต่อีกงานหนึ่งเขาอาจจะไม่เก่ง หรือเขาอาจจะใจกับงานนี้ แต่อีกงานหนึ่งเขาอาจจะไม่ใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาที่จะต้องดู ดูคนให้ออก บอกคนให้ได้อย่างที่บอก ก็น่าจะมีสองเรื่องนี้ค่ะ ที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการพัฒนาลูกน้อง แล้วก็การเป็นโคชชิ่งของเรา